สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องนี่ยายมองสิมาแชร์ประสบการณ์เฉียดจากการผ่าตัดต่อมทอนซิลของยายมองเนาะ หลังจากการผ่าตัดต่อมทอนซิลลิ่มเลือดทะลักทะลวงสี่หลอกจ้ะพี่น้องเต็มปากกองเต็มพื้นดิน แล้วก็ทุกมื้อนี้หลังการผ่าตัดต่อมทอนซิลยังเป็นพังผืดรอบๆแผลต่อมทอนซิลที่หาย แล้วก็มีอาการระคายเคืองอยู่จ้ะพี่น้อง อันสาเหตุของที่ยายมองเป็นต่อมทอนซิลเนาะของยายมองนี่คือยายมองทำงานยายมองบ่ค่อยกินน้ำเป็นคนบ่ค่อยกินน้ำบัดนี้ยายมองกะเริ่มเจ็บคอ เจ็บคอข้ออักเสบไปหาหมอกินยาก็หายตอนแรกๆก็เป็นปีละ สองสามเทื่อ บัดนี้ ต่อไปก็เป็นปีละห้าหกเทื่อเจ็ดเทื่อ ก่อนสิผ่าตัดนี่เป็นเกือบทุกเดือน อักเสบมีหนองนำจ้ะพี่น้องยายมองก็เลยตัดสินใจหาหมอแล้วก็หาหมอคอจมูกปากอิหยัง ขอผ่าตัดเนาะหมอเขาก็เช็คแล้วก็เขาก็นัดวันผ่า เขาก็บอกให้เตรียมตัวเตรียมใจผู้ใดที่สิผ่าตัดต่อมทอนซิลน่ะเกี่ยวกับการผ่าตัดน่ะถ้ากินสมุนไพรอีหยังอยู่ให้หยุดก่อน ก่อนให้หยุดก่อนสักเดือนหนึ่งเลยจ้ะมันจะมีสมุนไพรบางตัวเฮ็ดให้เลือดเลือดไหลเวียนได้ดีเนาะมันมันบ่ดีเกี่ยวกับการผ่าตัดก่อนผ่าตัดเขาก็สิมาตรวจสุขภาพร่างกายเบาหวานความดันอิหยังทุกอย่างมาเช็คร่างกายทุกอย่างว่าพร้อมที่สิเข้าห้องผ่าตัดบ่เนาะกรณีของยายมองนี่ยายมองก็บ่ฮู้ว่ามันมีมอร์ฟีนนำเนาะ คือหลังจากผ่าตัดแล้วอ่ะ ยายมองถามหมอว่าเป็นหยังยายมองเวียนหัวมีอาการคือสิอ้วกหมอก็ว่าอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์มอร์ฟีนเนาะ พี่น้องยายมองอยู่ในห้องผ่าตัดสี่ชั่วโมง หลานสาวยายมองอ่ะนั่งถ่ายอยู่ข้างนอกเป็นหยังยายมองคอยหูสี่ชั่วโมงคือหลานสาวเอ๊ะมาตั้งแต่ เที่ยง ค่ำแล้วบ่ทันได้กลับ บ่ทันได้ออกมาเพิ่นก็เลยไปถามเนาะหมอก็บอกว่ายายมองผ่าตัดน่ะเลือดออกบ่หยุดหมอห้ามเลือดอยู่เนาะ หลังจากที่ อ่ายายมองกลับไปพักฟื้นเนาะ ยายมองรู้สึกโตยายมองก็รู้สึกว่า ลิ้นนี่จุกปากปากนี่เวอะยายมองก็เลยเอาโทรศัพท์น่ะมาเมิง ช่วงนั้นเนี่ยมันยังมีฤทธิ์ของ ยาชามันยังมีฤทธิ์ของอหย่างต่างๆยายมองก็บ่รู้สึกเจ็บเนาะแต่รู้สึกว่าลิ้นน่ะมันคับปากยายมองก็มาเมิงปากยายมองนี่บวมเป่งช้ำเลือดช้ำหนองแล้วก็ฉีกขาดหม้องนี้ดีแต่ว่ายายมองเนี่ยมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะมาทาไว้ แล้วก็ลิ้นนี่ก็ลิ้นจุกปากช้ำเลือดช้ำหนองมีสารพัดสีในนี่เพราะหยังเพราะเครื่องไม้เครื่องมือที่มันอยู่ในปากอ่ะ มันอยู่ด้นเนาะมันอาอาทางไว้อยู่ด้นแล้วก็ดีแต่ว่าแขวยายมองบ่หักแต่หลังจากที่ผ่าตัดน่ะได้หลายมื้อน่ะ ยายมองรู้สึกว่าแขวมันมันเจ็บมันเจ็บแขวแห้งเนาะมีหนาเขาถึงบอกว่า อ่าฟันหักฟันโยกฟันค้อนบ่เพราะว่ามันสิมีเครื่องไปอยู่ในปากเฮาด้น บัดนี้อ่าพวกลิ้นต่างๆจุกปากนี่คือจังลักษณะคือคน ผูกคอตายแล้วลิ้นมันออกมาจุกปากแบบนั้นเลยเว้าก็บ่ได้หยังก็บ่ได้ แล้วก็ ยายมองก็ใส่น้ำมันบักพร้าวทาเนาะทาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันแข็งมันแห้งมันตึงอันล่ะ กลืนน้ำลายก็บ่ได้บ้วนอยากบ้วนน้ำลายก็บ่ได้นอนก็บ่ได้ต้องนั่ง ต้องนั่งนอนเอา แล้วก็อมน้ำแข็งยี่สิบสี่ชั่วโมงกอดถังน้ำแข็งอมน้ำแข็งยี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดนั้นยังกลับมาบ้านยังเลือดไหลทะลักต้องกลับไปโรงพยาบาลใหม่หมอก็เลย ให้นอนโรงพยาบาลใหม่แล้วก็หลังจากกลับบ้านมากับหมอให้ยาเฮ็ดให้เลือดแข็งโตเนาะนั่นล่ะ ก็ซอยยังมองได้หลาย แล้วก็ วิธีปฏิบัติของคนที่ผ่าตัดต่อมทอนซิลคือกินอิหยังเย็นๆเท่านั้น นมเย็นโกโก้เย็นอิหยังเย็นๆแล้วก็อมน้ำแข็ง กินอย่างอื่นบ่ได้ยายมองสิบ่กินข้าวบ่ได้หลายเดือนเลย เพิ่งเพิ่งฝึกกินข้าวต้มโจ๊กอ่ะเดือนที่สาม เดือนที่สองฝึกกินแต่ว่ามันกลืนบ่ได้กินได้แต่ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นใส่น้ำได้หลายไข่ตุ๋นเย็นๆกินอะไรที่เย็นๆอย่ากินอิหยังร้อนเด็ดขาด นั่นล่ะ ยายมองน้ำหนักลดลงแปดกิโล แล้วก็เวลาเฮาผ่าตัดต่อมทอนซิลมาแล้วเฮารู้สึกว่าเฮาดีขึ้นเฮาสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก้ม ก้มลงเฮ็ดเวียกน่ะก้มลงทำงานเนี่ยมันคือจังมีอิหยังสิย้อยออกมาหมอเขาก็ว่านั่นมันเป็นเพราะว่า รูระหว่างจมูกกับไอ้ไอ้ไอ้ในข้อเฮานี่มันทะลุทะลวงเนาะเพราะเขาผ่าตัดออกคือมันตั้นด้น นั่นล่ะอุ้ยทรมานแฮง คืออยากกินอิหยังกะกินบ่ได้ กินผักก็กินบ่ได้กินหยังก็กินบ่ได้ปลานี่ว่าเนื้อปลาว่าละเอียดกลืนบ่ได้กลืนปลาบ่ได้กินได้แต่ไข่ตุ๋นใส่น้ำหลายๆ แล้วก็โกโก้โกโก้หมอนมพวกโอวัลตินต่างๆนี่มันพอเฮาคนแล้วมันรู้สึกว่ามันหนืดๆขนาดว่าใส่น้ำหลายๆก็กินบ่ได้ คิดเมิงว่าโหอาการหนักแฮง น้ำแข็งซอยชีวิตอมน้ำแข็งยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ยผู้ใดอ่ะไปผ่าตัดต่อมทอนซิลนี่ มาเห็นคลิปนี่แล้ว พึงระวังดูแลเจ้าของไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ที่ยายมองยังเว้าบ่ทันหมด <laughs> นี่ยายมองเว้าแบบ เว้าแบบซอบๆเว้าแบบบ่ให้เป็นตาย้านเนาะ นั่นล่ะ คนอื่นที่เขาผ่าตัดก่อนยายมองเขาก็บ่มีเอฟเฟกต์บ่บ่เป็นตาย้านคือยายมองเขาก็ได้กลับบ้านกลับซองกันหมดแต่ยายมองนี่ ยังลูกผีลูกคนอยู่จ้ะพี่น้องหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย